Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BOSS STYLE CHANNEL วันนี้เรามาไขข้อสงสัย cb หนึ่งพัน อาร์ คันนี้ครับผม ว่าทำไมเสียงมันเหมือนติดสองสูบ บางคนก็ว่าเสียงเหมือน อาร์ วัน เครื่อง ซี พี โฟร์ บางคนก็ว่าเหมือนเครื่องดูคติอะไรอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูเลยจุดเริ่มต้น คันนี้มันจะเดินเห็นเห็นเห็นคอไหมครับ ส่วนคอบนเนี่ยเดิมๆเลยนะ standard เลยเนี่ยมันจะแยกแยกแยกเลย อย่างนี้แล้วของเดิมอันนี้อธิบายของเดิมก่อนนะ แล้วมันก็จะมารวมกันตรงนี้ปั๊บแล้วก็จะมีหม้อพักใหญ่ๆ แล้วก็มีปลาย อันนี้คือของเดิมแต่ของใหม่ที่ผมไปทำก็คือแยกเลยสองสูบนี้ก็รวมแล้วออกข้าง ไอ้สองสูบนี้รวมออกท้าย อ่า เห็นไหมมันก็เลยจะแยกไงแยกก็เหมือนพวกดูคติอ่ะเครื่อง วี โฟร์ ที่มันหน้าสองหลังสองที่มันแยกแล้วส่วนมันก็คล้ายๆเครื่อง ซี พี โฟร์ อยู่เพราะว่าอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่เป็นคร่าวๆประมาณนี้ว่าเดินมาเนี่ยสองแล้วก็สองออกมาเลยยาวๆ เหลือที่ศัพท์ที่เขาเรียกกันว่าสี่สองสองอ่าประมาณนี้ แล้วก็พอผมเดินมาอย่างนี้ตอนแรกใช่ไหมเดินออกมาโล่งๆเลยนะแบบนี้เลยตามสภาพที่เห็นเออมันโล่งเกินต้นหายเบาเครื่องรอบมีสะดุดสะดุดแล้วบางทีก็มีดับคือเดินเบาไม่ได้เลยมันสะดุดผมก็เลยไปใส่แคทใส่แคทฝั่งละสองตัวรวมกันสองฝั่งเป็นสี่ตัวแคทหน้าตายังไงที่ผมใส่เดี๋ยวทิ้งรูปให้ดูอ่าประมาณนี้ก็ใส่ไปสองตัวอ่ะเรามาฟังเสียงเลยดีกว่าเสียงมันจะออกมายังไงเสียงมันก็จะประมาณเนี้ยคือเสียงก้อนหนึ่งมันก็จะออกด้านนี้อีกก้อนหนึ่งก็จะออกอย่างนี้เวลามันฟังแล้วมันก็จะไม่ smooth เพราะว่ามันแยกสูบออกถามว่าทำท่ออย่างนี้แล้วได้อะไรมีข้อดีข้อเสียอะไรอ่ะเดี๋ยวเราเรามาฟังเสียงก่อนดีกว่า ประมาณนี้ มาเข้าเรื่องต่อ ถามว่าเดินคอท่อแบบนี้ข้อดีข้อเสียได้อะไร หนึ่งเลย ตอนแรกที่ผมไม่ได้ใส่แคทนะ เป็นท่อร่องรอบ ข้อเสียเลยก็คือเดินเบาไม่ได้กระตุกบางทีก็ดับเลย รถมีการกระตุกอะกระตุกแบบไม่ใช่แบบค่อยๆกระตุกแม่งกระตุกจนดับอะคือมันเห็นได้ชัดอะ แต่ ถ้าตอนยังไม่ใส่แคทรอบปลายเดินดีมากแบบไหลเลยไม่มีอั้นรอบปลายไม่มีอั้นแต่ต้นเนี่ย หายต้นหาย แต่พอไปใส่แคท ตามในรูปที่ผมถ่ายให้ดู ต้นมาต้นติดบิดติดมือเลย แต่รอบปลายอื้อคือเหมือนมันตันเร็วอะแล้วมันไม่มีแรงส่ง แล้วก็ลมท่อตอนแรกที่ไม่ได้ใส่แคทเดินมาเพียวๆตอนแรกเลย เอ่อท่อนี้ลมจะออกแรงกว่า ท่อนี้ลมจะออกค่อยๆ แล้วก็ รอบกระตุก รอบต้นกระตุก คือ เหมือนมันไม่ balance กันอะแล้วผมก็เลยหา cat หา cat มาใส่ สอง สองเป็นสี่พอหาหา cat มาใส่หาตัวที่มันจะทำให้ลมมัน balance อะ ก็จบผมเปลี่ยน cat มาโอ้โหหลายตัวมากมี สี่ห้าแบบอะเปลี่ยนเปลี่ยนจนมาเจอแบบที่ใช่แล้วก็โมเองนิดนึง แล้วก็พอมาวัดลมรอบนี้ก็ปกติ ลมออกเท่ากันเลย แบบ พอดี ประมาณนี้แล้วก็ใครสงสัยว่ามันติดสองสูบหรือ ทำไมมันติดแค่สองสูบ มาได้เลยครับผมเอามือมาแตะทุกสูบได้เลยว่ามันร้อนเท่ากันไหม ประมาณนี้ ก็ไขข้อสงสัยใครหลายๆคนที่บอกว่าเอ๊ะแม่งติดสองสูบหรือเปล่าทำไมเสียงมันแปลกๆมันเป็นอย่างนี้เลยนี่เลย เพราะเพราะอย่างนี้เลย จบ เรียบร้อยดี สวยงาม คือมันแล้วแต่คนชอบอะคนไม่ชอบมันก็ไม่ชอบคือผม ที่ทำทรงนี้เพราะว่าชอบรูปทรงอะ รูปทรงมันโอเคอะมันสวยถูกใจผมผมมีรถต้นแบบอยู่ก็คือคลิปต่างประเทศเป็นรถรุ่นนี้เลย ซี บี พันเลย และเขาเดินมาจากโรงงาน เอส ซี เลย คือ เอส ซี เป็นคนผลิตท่อตัวนี้ limited ตัวเดียวเลยที่เขาประกวดกันน่ะ รุ่น ซี บี อาร์ พัน ที่เขาประกวดเป็น เอ่อ แนว คาเฟ่ racer หรืออะไรเนี่ย มันจะมีประกวดกันที่จะมีรถสีส้ม รถลายทหาร demo รถอะไรที่มันอยู่ในตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ ถ้าเกิดใคร ติดตามผลงาน ซี บี พัน หรือว่าชอบ ใน ซี บี พัน ก็จะ ศึกษาน่าจะเห็นผ่านตากันบ้างอ่ะ มันจะเป็นคันสีส้มรถฝรั่งเลย เดี๋ยวถ้าเกิดผมเห็นลิงก์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้ดูอ่ะ ว่ารถต้นแบบที่ผมอยากได้ท่อทรงเนี้ยมันมาจากไหน โอเคครับผม ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boss Style Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ